ไม่เป็นไรครับ มีหมวกกับมีแว่นครับไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณมาก
ระวังหลังระวังหลัง
ไอ้น้อง
คุณแม่เลยครับ
น้อง น้อง
พอนะครับจะได้ทำการรับ ผู้ต้องหาเพื่อนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นก็ขอเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าจะเป็นการดำเนินการที่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมาตรฐานเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดที่อย่างหนักมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีผลงานเป็นที่ไม่เป็นความจริงเหล่านี้ครับและก็ขอให้ท่านมาร่วมกันครับ เรื่องดังกล่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็ให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมคงจะได้รับความเมตตามากแล้วล่ะครับจากศาลนะครับ ทางการเมืองหรือว่าแอบอ้างสถาบันเพื่อประโยชน์กับกลุ่มตนแล้วก็นำไปทำร้ายคนอื่นๆอีกเป็นอันขาดนะครับ การในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ คิดว่าหลังจากนี้นะครับก็คงจะได้นำ ตัวของ ผู้สอบสวนนะครับลงบันทึกกันต่อไป
เขาจะบอกได้ไหมคะว่าการแกะรอย
กระบวนการในการทำงานเนี่ย ถ้าหากว่ามีการ
เบาะแสยังมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ยังตอบไม่ได้ครับต้องตรวจสอบต้องเข้าสู่กระบวนการการสอบสวนในรายละเอียดทางการจราจรก็ดี เรื่องของตัวเลข
เป็น10 นาที
เพื่อเข้ามาสอบสวนครับ
ท่านบอกว่าแฮกจาก iPhone นี่คือน้องเขาบอกแฮกจาก iPhone จริงใช่ไหมคะ
ในผมเชื่อว่าสถาบันการศึกษานะครับหลังจากที่ท่านนายกเองก็ได้
แม่ด้วยเดี๋ยวก่อนแม่ พอเลย โอเค ไหนวะชั้น 5ไม่เหรอ 4คนแถวนี้